เราอยู่กันที่ด่านพรมแดนอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยมูลค่าการค้าของด่านศุลกากรสะเดาเอง
ค่ะ
300,000 ล้านถึง 400,000 ล้านต่อปีเพราะฉะนั้นเมื่อด่านสะเดาร่วมกับด่านศุลกากรประดังเบซา
ต่อปี ค่ะ
จะเท่ากับมูลค่าการค้ารวมชายแดนทั้งหมดของประเทศ
นี่คือข้อได้เปรียบของด่านที่พื้นที่ของบ้านด่านนอกของบ้านเราที่นี่หรือว่าที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
ด่านภูมิประเทศ ครับผม ครับ ในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยท่านครับเป็นจังหวัดเดียวที่มีด่านศุลกากรถึง5ด่าน รวมแล้วขาออก77ล้านขาเข้า40ล้าน
ค่ะ ค่ะ
รวม2งบเนี่ย100กว่าล้าน
100 กว่าล้าน
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับเป็นภารกิจที่ทางผมต้องเร่งทำ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเสร็จภายในมิถุนายนปี 2558ผมเป็นนายด่านมาปี2ปีก็ต้องไปแต่สิ่งที่ทำครั้งนี้นะครับมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้กับชาวสงขลานะครับแล้วว่าชาวจังหวัดสงขลาจะได้ประโยชน์อย่างนี้อย่างมหาศาลเลยครับคุณเก๋ครับ